สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยววันนี้สิพามาเอาข้าวใส่อันในอันนี้เนาะ ใส่ในอัน ในหลุม <laughs> ในถาด ในถาด โอ้ย จักข่อยเฮ็ดเป็นบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยหังสิลองเฮ็ดเบิ่ง ตาย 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 เอ้ย มันเฮ็ดยากอีหลีเด้ ขนมฝรั่ง ถ้าเป็นกับข้าวแล้วมันน่ะง่าย เป็นในพวกขนมมันละยากพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเจ้าของสิเฮ็ดจั่งใด อันหนึ่งก็พุ้นน่ะ เอาใส่อยู่ในอันนั้น นี่อันที่สอง เอาลงในถาดพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะ พ่อใหญ่ลาวมักกินของหวานเว้ย เอ้ย คักหลาย ผสมเรียบร้อย เข้ามาเบิ่งเด้อ ข้อยก็เฮ็ดคลิปไว้แล้วล่ะ คลิปมันนั่น เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง คลิปเพิ่น เฮ็ดตอนจักโมงนั่น 5 โมง 6 ยังบ่ทันถึง 6 โมงอยู่ 5 โมงกว่า เอ้ย ตาย ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง มันสิเต็มบ่เต็มก็ซ่างหัวมัน เฮ็ดเองมันสิไปเรียบอีหยังวะ บ่เรียบซ่างมันแหล้ว ข้อยบ่สน ข้อยก็เฮ็ดรัวๆๆ จั่งซี้ล่ะของข้อยพี่น้อง บ่ได้มาวิธีตีตองเด้อ เพราะว่ามันบ่แม่นข้อยอะนะ ข้อยก็สิเอาแบ่งใส่อันใดหน่อยอันใดหลาย เดี๋ยวลาวก็สิไข่ขึ้นมาอยู่มั้งหรือจั่งใด บ่ฮู้คือกัน อันใส่อันน้ำตาลปี๊บแทนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำตาลปี๊บแทน บ่ได้อันนั้น เดี๋ยวเอาช้อนมาเฮ็ดให้มันสีงามๆ นี่แม่เว้ย เฮ็ดแล้วก็เอาช้อนมา เอาช้อนมาขูดให้เพิ่นเรียบๆ นี่แม่เนาะ เฮ็ดคือหลาย <laughs> ข้อยบ่แม่นคนเรียบร้อยปานใดเด้พี่น้อง เรียบร้อยเป็นบางอย่าง บางอย่างก็บ่เนียน คือเฮ็ดของหวานนี่บ่ได้เนียนดอก เฮ็ดไปซื่อๆ บ่ได้เนียน จักแม่นบ่แม่นบ่รู้ โอ้ มันก็กำลังขึ้นพี่น้อง มันกำลังสิขึ้นอยู่ นี่เห็นบ่ กำลังสิขึ้นเลย ขึ้นเข้าจอไปเลยเนาะ นี่ เห็นบ่ โอเคเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาใส่บล็อกมัน ใส่อันนี้มันก็คือคล้ายๆขนมครกกันละเนาะ นี่คล้ายๆขนมครกแล้วล่ะพี่น้อง แล้วแล้ว นั่นล่ะ คลิปนี้สงสัยสิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำแหน่ สาวอุบลอยู่ต่างแดนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูมาเบิ่งมาแยงข้อยเด้อ นี่ละ เท่านี้ละพี่น้อง บ๊ายบาย see you bye.